เมื่อสงครามยุคใหม่ช่วงชิงการเป็นมหาอำนาจทางเทคโนโลยีทำให้ชิปแม้จะเป็นตัวจิ๋วๆนะคะ แต่ก็มีพลังเขย่าโลกให้สะเทือนค่ะคำถามคือใครทำอะไรบ้างในศึกครั้งนี้ ชาติอาเซียนรวมถึงประเทศไทยอยู่ตรงไหน และสุดท้ายใครจะเป็นผู้ชนะ
Everyone experiences milestones differently. That's why you need a dedicated client advisor who considers how much risk is right for you. With access to privileged banking centers across the region, the best advice is built around what matters to you.
เทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะล้วนมีชิปเป็นส่วนประกอบทั้งนั้นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์รถยนต์หรือแม้แต่เครื่องบินอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยค่ะก็เพราะชิปตัวจิ๋วๆนี่เองนะคะที่ทำให้อุปกรณ์เหล่านั้นใช้งานได้ง่ายขึ้นและยังเพิ่มประสิทธิภาพในขณะที่กระทัดรัดขึ้นค่ะยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะย้อนกลับไปในปี 1984 หรือว่า 40 ปีก่อนโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งเนี่ยหนักประมาณ 1 กิโลกรัมเลยนะคะราคาก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ 150,000 บาทส่วนแบตเตอรี่เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าใช้สนทนาได้แค่ 30 นาทีก็หมดแล้วค่ะตัดภาพกลับมาวันนี้โทรศัพท์มือถือน้ำหนักเบาลงมากทีเดียวนะคะเฉลี่ยแค่ประมาณ 100-200 กรัมเท่านั้นเองและยังมีพลังงานแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานขึ้นอย่างมากทีเดียวค่ะที่สำคัญนะคะชิปไม่ใช่สิ่งที่ใครๆก็สามารถผลิตได้ง่ายค่ะเพราะว่าการผลิต semiconductor ถือว่าเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนนะคะแล้วก็ด้วยชิปเนี่ยมีขนาดเล็กแล้วก็ยังมีทรานซิสเตอร์ซึ่งเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กที่ทำหน้าที่ส่งสัญญาณข้อมูลอยู่หลายพันล้านตัวทีเดียวค่ะและชิปเหล่านี้นะคะส่วนใหญ่ก็ทำมาจากเวเฟอร์ซิลิคอนนะคะซึ่งถือว่าเป็นสารพิเศษที่พบได้ในทรายค่ะดังนั้นถ้าประเทศไหนเป็นผู้ชนะในอุตสาหกรรมชิปก็จะดันเศรษฐกิจให้โตขึ้นแบบก้าวกระโดดแล้วก็จะช่วยสร้างงานสร้างรายได้สร้างการเติบโตรวมถึงสร้างอิทธิพลในเวทีโลกได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ การแข่งขันในอุตสาหกรรมชิปโลกนั้นทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเมื่อมหาอำนาจเศรษฐกิจโลกอย่างสหรัฐนั้นผนึกกำลังกับสหภาพยุโรปค่ะ ด้วยการอัดฉีดเงินทุนถึงเกือบ 81,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการพัฒนา semiconductor รุ่นใหม่หรือว่า Next Generation ขณะที่ฝั่งจีนนะคะก็มีกองทุนที่ชื่อว่า BIG Fund ค่ะเป็นกำลังหลักในการส่งเสริมการลงทุนด้าน semiconductor ครั้งใหญ่ของประเทศ ส่วนอีกหลายประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เวียดนาม อินเดีย มาเลเซีย รวมถึงประเทศไทยของเราเอง ต่างก็มีส่วนอยากจะคว้าโอกาสจากศึกครั้งนี้เช่นกันค่ะ การแข่งขันระหว่างสหรัฐกับจีนในยุคอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงนี้นะคะ น่าจะกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเศรษฐกิจโลกอีกครั้งหนึ่ง ย้อนกลับไปนะคะศึกชิปครั้งนี้คุกรุ่นขึ้นก็เพราะว่าความกังวลใจเกี่ยวกับการพัฒนาอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญสำคัญของจีน ซึ่งนั่นก็กลายเป็นความตื่นตระหนกเต็มรูปแบบทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่โควิดระบาด แล้วก็เกิดการขาดแคลนชิปอย่างหนักค่ะ และนั่นเป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญของอุปกรณ์เล็กจิ๋วที่เรียกว่าชิปที่มีต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจ หลังจากนั้นนะคะเราก็ได้เห็นภาพของการเดินหน้าลงทุนใหม่ แล้วก็การกระจายการลงทุนออกไปในหลายประเทศทีเดียวค่ะ เริ่มกันที่สหรัฐอเมริกาก่อนนะคะ ถือว่าเอาจริงเอาจังกับการพลิกฟื้นอุตสาหกรรมชิปในประเทศอย่างมากทีเดียว ย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2022 นะคะ ซึ่งตอนนั้นมีการออกกฎหมายที่ชื่อว่า The Chips and Science Act ค่ะ ซึ่งมีการจัดเงินสนับสนุนให้กับบริษัทชิปรวมแล้วถึง 39,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐรวมทั้งยังมีการให้เงินกู้แล้วก็การันตีเพิ่มเติมอีกรวมแล้ว 75,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังมีเครดิตภาษีสูงถึง 25% ด้วยค่ะ การทุ่มหนักครั้งนี้ของสหรัฐนะคะ ไม่ได้เพียงหวังแค่จะสู้หรือแม้แต่จะสกัดจีนในการพัฒนาชิปชั้นสูงเท่านั้นค่ะ แต่ว่าเขาเองก็ยังไม่ต้องการทิ้งห่างกับไต้หวันแล้วก็เกาหลีใต้ ที่รัฐบาลเองถือว่าให้การอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนเรื่องของอุตสาหกรรม semiconductor มานานนับทศวรรษเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเป็น hub ของอุตสาหกรรมนี้ในท้ายที่สุด ข้ามไปดูฝั่งสหภาพยุโรปกันบ้างนะคะ ก็มีแผนเช่นกันในการที่จะใช้วงเงิน 46,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อขยายกำลังการผลิตในภูมิภาค มีการประเมินกันนะคะว่าการลงทุนทั้งภาครัฐและเอกชนในอุตสาหกรรมนี้ น่าจะมีเม็ดเงินรวมๆกันสูงกว่า 108,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสนับสนุนโรงงานขนาดใหญ่นะคะ โดย 2 โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่จะอยู่ในเยอรมนีก็คือโรงงานออกแบบชิปของ Intel มูลค่าประมาณ 36,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐถึงเกือบ 11,000 ล้านดอลลาร์ ส่วนอีกแห่งหนึ่งก็คือโรงงานบริษัทร่วมทุน TSMC หรือว่าไต้หวัน Semiconductor Manufacturing นะคะ มูลค่าราวๆ 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเงินลงทุนครึ่งหนึ่งก็เป็นทุนของรัฐค่ะถึงจะลงทุนหนักขนาดนี้ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญก็เตือนนะคะ ว่าการลงทุนแค่นี้อาจจะยังไม่พอที่จะทำให้ EU หรือว่าสหภาพยุโรปนั้นไปถึงเป้าหมายที่จะชิงส่วนแบ่ง 20% ในตลาด semiconductor โลกภายในปี 2030 ค่ะกลับมาที่ฝั่งเอเชียนะคะอาจจะต้องเริ่มจากคู่ปรับรายสำคัญของสหรัฐนั่นก็คือจีนค่ะจีนยังคงเดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้งไปกับการสนับสนุนอุตสาหกรรมชิปในประเทศซึ่งจีนมีกองทุนที่ชื่อว่า BIG Fund เป็นกำลังสำคัญสำหรับการลงทุนในอุตสาหกรรมนี้ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมก็เพิ่งประกาศงบกองทุนเฟส 3 วงเงินรวม 47,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นข่าวใหญ่นะคะที่ทำให้หุ้นของบริษัทชิปของจีนเด้งรับข่าวทั่วหน้าทีเดียวสำหรับกองทุน Big Fund เฟสแรกนะคะตั้งมาเมื่อ 10 ปีที่แล้วคือปี 2014 ค่ะวงเงินอยู่ที่ 19,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะและจากนั้น 5 ปีต่อมาก็มีกองทุนเฟส 2 ทุนอยู่ที่ 28,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ตัดภาพกลับมา 5 ปีหลังจากนั้นปีนี้ก็มีกองทุนเฟส 3 เกิดขึ้นค่ะเป้าหมายการลงทุนก็คือการยกระดับมาตรฐานของอุตสาหกรรม semiconductor สู่ระดับอินเตอร์ภายในปี 2030 นะคะซึ่งจีนก็จะเน้นการอัดฉีดเงินไปในธุรกิจการผลิตชิปไม่ว่าจะเป็นการออกแบบอุปกรณ์แล้วก็วัสดุต่างๆกองทุนชิปไม่ใช่แค่การเดินเกมเพื่อรับมือกับการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกเท่านั้นค่ะแต่ถือเป็นวิสัยทัศน์ระยะยาวของผู้นำจีนที่ต้องการจะปั้นประเทศให้เป็นผู้นำเทคโนโลยีของโลกให้สำเร็จให้ได้ขณะที่ญี่ปุ่นเองนะคะก็มีแผนวงเงิน 25,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อพลิกฟื้นอุตสาหกรรมชิปให้มาผงาดอีกครั้งค่ะโดยหลังจากที่มีการประกาศแผนไปในปี 2021 นะคะนับจนถึงตอนนี้มีการกระจายงบไปแล้วประมาณ 16,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะโดยมีโครงการที่รับการสนับสนุนนะคะอย่างเช่นโรงงานผลิตชิปของทาง TSMC ในเมืองคุมาโมโตะแล้วก็ฮอกไกโดฟูมิโอคิชิดะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะคะเคยพูดถึงเป้าหมายรวมๆไว้ค่ะว่าการลงทุนนั้นจะมีมูลค่าสูงถึง 64,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งนี่เป็นเงินที่รวมเงินลงทุนจากภาคเอกชนด้วยค่ะและยังมีเป้าหมายว่าจะเพิ่มยอดขายชิปที่ผลิตเองในประเทศให้เป็น 3 เท่าเป็น 96,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2030 ส่วนเกาหลีใต้นะคะที่ผ่านมาเขาพยายามหลีกเลี่ยงการอัดฉีดเงินตรงๆแบบที่สหรัฐหรือว่าญี่ปุ่นทำมาโดยตลอดค่ะแต่ว่าสิ่งที่รัฐบาลเกาหลีใต้ทำก็คือจะเล่นบทชี้เป้าไปหากลุ่มแชร์โบที่มีเงินหนามากกว่าล่าสุดนะคะเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะก็ประกาศแพ็กเกจสนับสนุนอุตสาหกรรมชิปในวงเงินถึง 19,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยบอกว่าจำเป็นต้องเร่งผลักดันธุรกิจในส่วนของการออกแบบชิปนะคะรวมถึงการรับจ้างผลิตตามสัญญาท่ามกลางอุตสาหกรรมชิปทั่วโลกที่กำลังดุเดือดทีเดียวเกาหลีใต้นะคะถือว่าเป็นถิ่นกำเนิดของบริษัทผลิต memory chip รายใหญ่ของโลกค่ะอย่างเช่น Samsung Electronics หรือว่า SK Hynix อินเดียค่ะก็มีแผนที่ส่งเสริมบริษัทท้องถิ่นแล้วก็ดึงดูดต่างชาติเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมชิปเช่นกันค่ะโดยข้อมูลจาก CNBC ระบุนะคะว่าตอนนี้รัฐบาลอินเดียกำลังพิจารณาข้อเสนอโครงการ semiconductor มูลค่ารวมกันประมาณ 21,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และตั้งเป้าด้วยนะคะว่าจะต้องติดอันดับ top 5 แหล่งผลิตชิปสำคัญของโลกให้ได้ภายใน 5 ปีค่ะ กลับมามองที่ประเทศเพื่อนบ้านของไทยกันบ้างนะคะ แต่ละประเทศก็พยายามกระโดดเกาะกระแส แล้วก็หวังว่าจะค่อยๆไต่ระดับ supply chain ของตัวเองขึ้นไปให้ได้ สิงคโปร์และมาเลเซียค่ะ ถือว่ามีจุดยืนในเรื่องของ supply chain ชิประดับโลกมาตั้งแต่ยุค 1960 1970 แล้วนะคะ ส่วนเวียดนามเองอาจจะเพิ่งมาได้ไม่นาน แต่ว่าต้องยอมรับว่าเขาเนื้อหอมมากจริงๆค่ะซึ่งรัฐบาลของทั้ง 3 ประเทศนะคะ ต่างเน้นที่จะก้าวขึ้นไปยืนในส่วนของการผลิตชิปชั้นสูง และมีมูลค่ามากขึ้น เริ่มกันที่สิงคโปร์ค่ะ สิงคโปร์นะคะ ตั้งเป้าที่จะเพิ่มภาคอุตสาหกรรมการผลิตในประเทศอีกประมาณ 50% ในช่วงปี 2021 จนถึงปี 2030 นะคะ แล้วก็มีแผนที่จะเป็นหับ AI แห่งหนึ่งของโลกด้วย ซึ่ง semiconductor ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญค่ะ ที่จะพาสิงคโปร์ไปเพื่อเดินไปสู่เป้าหมายดังกล่าว และตอนนี้การผลิต semiconductor ก็คิดเป็นเกือบ 50% ของกำลังการผลิตภาคอุตสาหกรรมของประเทศแล้ว หรือพูดอีกนัยหนึ่งก็คือเขาทำได้ตามที่เขาตั้งเป้าไว้ นอกจากนี้ semiconductor ยังคิดเป็นประมาณ 7% ของ GDP สิงคโปร์ด้วยนะคะ ดังนั้นสิงคโปร์ถือว่าเป็นชาติแรกในอาเซียนที่ก้าวเข้าสู่วงการชิป แล้วก็ยังมีแต้มต่ออย่างมากในเรื่องของโครงสร้าง R&D นอกจากนั้นยังเป็นประเทศที่เป็นหมุดหมายปลายทางการลงทุนของธุรกิจ หรือว่ากิจกรรมที่มีความพิเศษในเชิงเฉพาะอยู่แล้วด้วยค่ะส่วนมาเลเซียเองนะคะก็มีแผนที่จะฝึกอบรมวิศวกรท้องถิ่นที่มีทักษะสูงจำนวน 60,000 คนนะคะเพื่อที่จะปั้นศูนย์กลางการผลิตชิประดับโลก แผนดังกล่าวได้บรรจุไว้ภายใต้แผนยุทธศาสตร์เซมิคอนดักเตอร์แห่งชาติหรือว่า NSS ที่รัฐบาลเนี่ยเขาจะจัดสรรเงินสนับสนุนบุคลากรไม่ต่ำกว่า 25,000 ล้านริงกิต หรือราว 5,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐในระยะ 5-10 ปีนับจากนี้ไป โดยมาเลเซียนะคะถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรม semiconductor ของโลกมาประมาณสัก 5 ทศวรรษแล้วค่ะ และปัจจุบันมาเลเซียถือว่าครองสัดส่วน 13% ของตลาดโลก ด้านการบรรจุแล้วก็ทดสอบชิป รวมถึงถ้าย้อนกลับไปดูในช่วงที่ผ่านมา มาเลเซียยังสามารถดึงดูดเม็ดเงินลงทุนได้ถึง 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากบริษัทชั้นนำต่างๆด้วยนอกจากนี้นะคะเมื่อปีที่แล้วค่ะยังมีทั้ง Intel แล้วก็ Infineon จากประเทศเยอรมนีที่ประกาศการลงทุนมูลค่า 5,000 ล้านยูโรในระยะ 5 ปี เพื่อสร้างโรงงานผลิตพลังงานซิลิคอนคาร์ไบด์ขนาด 200 มิลลิเมตรนะคะซึ่งถือว่าเป็นโรงงานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่มาเลเซียด้วยค่ะต่อกันที่เวียดนามกันบ้างนะคะแม้ว่าจะดูเนื้อหอมในสายตาบริษัทเทคโนโลยีต่างชาติที่แห่เข้าไปลงทุนอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แล้วก็ดูเหมือนว่าจะยิ่งรุกหนักหลังจากต้องกระจายความเสี่ยงจากตลาดจีน แต่นักวิเคราะห์บางรายก็เตือนเหมือนกันนะคะว่าเส้นทางสานฝันด้านอุตสาหกรรม semiconductor ของเวียดนามอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมากนะ แล้วก็ยังขาดแรงงานที่มีทักษะที่ตรงกับที่ตลาดต้องการอยู่พอสมควร นอกจากนี้ค่ะเวียดนามยังมีปัญหาเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะคะ ปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือการขาดแคลนไฟฟ้าที่เป็นอุปสรรคใหญ่ของภาคอุตสาหกรรม ในส่วนของประเทศไทยค่ะ มีการประเมินกันนะคะว่าจริงๆแล้วบ้านเราก็มีศักยภาพที่จะเป็นผู้เล่นสำคัญในอุตสาหกรรม semiconductor ได้ แต่ว่าต้องดึงดูดการลงทุนด้วยการผลิตจากต่างชาติข้อมูลจาก Statista นะคะมีการคาดการณ์ค่ะว่าตลาด semiconductor ในประเทศไทยจะเติบโตได้ประมาณปีละ 8.88% ในช่วงปี 2024 นี้ไปจนถึงปี 2027 ซึ่งจะทำให้ตลาดมีมูลค่าถึง 13,230 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2027 จริงๆแล้วประเทศไทยถือว่ามีปัจจัยบวกหลายอย่างนะคะที่จะสนับสนุนให้อุตสาหกรรมเติบโตได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายสนับสนุนการลงทุนของรัฐบาล ทำเลของประเทศที่เหมาะสม มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี แล้วก็เชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน และเชื่อมต่อกับโลกอย่างสะดวกด้วย นอกจากนี้เรายังมีวิศวกรที่มีทักษะ และที่สำคัญก็คือบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ต้องกระจายฐานการผลิตใหม่ และไทยก็ถือว่าอยู่ในเรดาร์นั้นด้วยค่ะข้อมูลจากรายงานของธนาคารไทยพาณิชย์ในปี 2023 นะคะระบุว่าอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ไทยเนี่ยอยู่ในมือของบริษัทต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ รวมถึงเนเธอร์แลนด์ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะเน้นไปที่ back end process ค่ะ ซึ่งทำให้ไทยต้องแข่งขันกับเวียดนามแล้วก็อินเดีย ศึกครั้งนี้นะคะเป้าหมายสุดท้ายที่ประเทศต่างๆต้องการก็คือส่วนแบ่งในตลาดชิปชั้นสูง โดยหากย้อนกลับไปดูตัวเลขปี 2022 นะคะจะพบว่าไต้หวันเนี่ยครองส่วนแบ่งของชิปชั้นสูงเนี่ยมากถึงเกือบ 70% ในขณะที่รองลงมาก็คือเกาหลีใต้ครองส่วนแบ่งราว 30% นั่นหมายความว่า 2 ประเทศนี้ก็กิน Market Share เกือบทั้งหมดของชิปชั้นสูงไปแล้วและในปี 2032 สหรัฐอเมริกาก็เลยอยากจะมีส่วนแบ่งในตลาดนี้สักประมาณ 28% เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ยุโรป จีน ที่ต้องการขอส่วนแบ่งในตลาดชิปชั้นสูงนี้ด้วยเช่นกัน ศึกชิปโลกในครั้งนี้นะคะ ถ้าถามว่าใครจะชนะ คำตอบก็คืออยู่ที่ว่าแต่ละประเทศจะสามารถเดินตามแผนที่วางไว้ได้หรือไม่ มีความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีชั้นสูงมากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือมีพันธมิตรที่ร่วมสนับสนุนด้วยหรือไม่ เพราะสุดท้ายแล้วค่ะ คงไม่ได้มีผู้ชนะเพียงรายเดียวนะคะ แต่อาจจะวัดกันว่าใครได้ประโยชน์จากเกมนี้ และคุ้มค่ากับการลงทุนมากกว่ากัน แต่อย่างน้อย 8 ปีนับจากนี้ไปไต้หวันก็ยังเป็นเจ้าตลาดอยู่ค่ะ
Everyone experiences milestones differently. That's why you need a dedicated client advisor who considers how much risk is right for you. With access to privileged banking centers across the region, the best advice is built around what matters to you.